好，现在我在泰国北部，这位阿姨在做茉莉花。我ดูพี่คนนี้กำลัง
ยูทูบเบอร์ ไอแต่หูบเนาะ
พี่คนนี้กำลังทำอะไรทำ
ดอกไม้
ดอกมะลิใช่ไหมคะ
ดอกมะลิไปขาย
อ๋อขายอันละเท่าไหร่คะ
อันละสิบบาทค่ะ
ถูกมากเลย
กี่ถุงเจ้า
เอามาสองอันดอกมะลิอ่ะ
มีพอมีคนจองอันหนึ่ง
เส้นจะมาสาวบาท
เจ๊นี่แหละ
ใส่ถุง อ๋อกินนี่บ่ได้ใส่ถุงขวายมัน
นี่ปิ้งลูกชิ้นนะครับ
เส้นขวายแล้วมะลิอ่ะอันนั้นเนี่ยอย่างสีเนี่ย
ลูมิดถุงเนาะ
เอาดอกมะลิสองเอาดอกมีถุงก็ได้อ่ะ
โอเค
เอาตัวมะลิให้ผมอันหนึ่ง
ครับ
ถูกมาก
ทำไง
ดอกมะลิที่บ้านนะคะ
ครับ เจ้าแม่